อ๋อครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาแกล้งนะครับ แกล้งน้องๆกันนะครับ ก็คือวันนี้เป็นวันเกิดน้องผมนะครับ แล้วก็แบบว่าอยากจะทำคลิปสนุกๆกันก็คือผมจะเขียนครับเอ่อการละเล่นนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเกมวัดดวงนะครับ ผมจะเขียนฉลากขึ้นมานะครับ ซึ่งแต่ละอันก็จะเป็นบทลงโทษนะครับ ที่พวกเราอยากจะทำกันนะครับ ก็จะมีน้องๆทั้งหมด 6 คนนะครับ ใครจับฉลากได้อะไรก็โดนทำโทษอันนั้นไปนะครับ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามานั่งทำฉลากดีกว่าครับผม กินพริกหนึ่งช้อน กินมะนาวสองซีก โดนบอลอัด เลียรองเท้า วาซาบิหนึ่งก้อน
ได้เยอะเปล่า
ขอวาซาบิด้วยนะเลยขอแล้วก็แค่เลี้ยง
กินผักปั้น อันสุดท้าย จะเป็นอะไร เดี๋ยวรู้กัน ตอนนี้นะครับเข้าสู่ช่วงจับฉลากนะครับ ก็เล่นๆกันขำๆในวันเกิดน้องนะฮะ เพราะฉะนั้นคนแรก เอาเป็นเจ้าของวันเกิดมาก่อนเลย เจ้าของวันเกิดมา
อะไรอ่ะ
เจ้าของวันเกิดมาน้องฟีฟ่าครับนะฮะ จับฉลากครับ
เลี้ยงเท้าเลี้ยงเท้า
เลียรองเท้าเลียรองเท้า
เลี้ยงรอง
เลียรองเท้าเลียรองเท้า
เลี้ยงรองเท้าด้วยเหรอบ้า
มามามา
เลียรองเท้า
เลี้ยงรองเท้า
ได้อะไรครับ
เปิดดิเปิดเร็ว
เลียรองเท้า เลียรองเท้า
ได้อะไรวะ
เฮ้ยเปิดเลย
ไม่ดู
เฮ้ยมันต้องเปิดพร้อมๆกันดิ
คนจะไม่มีความ
โอ้ย
อะไร
ตายแล้ว
เลี้ยงรองเท้าอ่ะ
อะไรอะไร
วาซาบิหนึ่งก้อน
วาซาบิรอดแล้วเว้ย
ไม่ดีใจเลย
ไม่ดีใจเลยอ่ะ
มามา
บ้าแบบ
เอาละครับ นี่คือวาซาบิครับ วาซาบิสดนะครับอื้อหือโฆษณาให้ด้วยมา
เจ้าของมันเกิดเฮียจริงเลย
เดี๋ยวต้องซูมซูมให้ใกล้ๆลูกตาแล้วตาไหลเปล่า
เจ้าของวันเกิดประเดิมนะครับวาซาบิ
คุ้มไหมเนี่ย ไอ้เฮียเอ้ย
นี่นี่นี่เอาดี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 
นิดเดียวนะ
เออป๊าบ
พอพอแล้ว
โอเค เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ช้อนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เฮีย
หนึ่งก้อน
อ๋อหนึ่งก้อน
อ่าโอเค
ไหน
แค่นี้เอง
โอ้ยนิดเดียวเอง
แค่นี้ดีแค่นี้เองโอ้โถ
ไม่จะพอแล้ว
โอ้โหแค่เนี้ย
มา
เฮ้ย เตรียมน้ำเตรียม
เอา
ถ่าย
น้ำ
ไม่ต้องกินเลย
เตรียมออกเว้ย เดี๋ยวฟ้าอ้วก
ตามนิ้วตามนิ้ว เดี๋ยวจะเอามากกว่านี้
กินเลยกินเลย
ตามนี้แหละ
อ่าโอเค
หายละ
ก้อนใหญ่แล้ววะ
เรือฮะจ้า
เข้าไปข้างในเข้าไปยังไง
เฉยเฉย
เฮ้ยโกงวะเนี่ย
เอาเอาอะไรไป
อมแล้วอ้วกออกอ้วกออกเนี่ยโกงวะเนี่ย
น้ำตาลโยก
ไม่อันนี้อันนี้ไม่โกงหรอกแม่จะโกง
จะไปไปยัง
เอาละครับ คนต่อไปนะครับ ที่ผมจะเลือกนะครับ
ตากล้อง
เอาเป็น
ไม่
ได้ลง
เอาเป็นไอ้เจไดมาเจไดมาเสิร์ฟน้ำอยู่เนี่ยหันไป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  น้ำนี่ครับผม เสิร์ฟน้ำอยู่เขาเสิร์ฟน้ำอยู่มานี่เสิร์ฟน้ำอยู่นะ
เรียงรองเท้าเรียงเรียงรองเท้าเรียงรองเท้า
ขอโชคดีเลี้ยงเท้า
ถ้าเขา
เรียง
ไม่
มา
รองเท้า
ดูครับเจไดได้อะไรครับ
ห้ามเลียรองเท้า
เรียงรองเท้า
เจไดได้อะไรเอ่ย
กินมะนาว
กินมะนาวสองซี่ครับโอ้ย
เย้ ทำไมแม่กูกินมะนาววะ
มันยังไม่ออกอีกอ่ะ
สบายครับเรา
มันยังไม่ออกอีกอ่ะ
นะฮะ ตอนนี้มาถึงช่วงบท
สบาย
กลัวว่ามันมี
บท
โอ้ไม่ได้
ตกโคลนด้วย
ลงโทษนะฮะ
มะนาววะ
บีบเจ็บคอพอดี
พร้อมแล้วนะ อ้าปาก
ทำไมกูไม่ได้มะนาววะ
อืม
ทำไมถึงได้มะนาววะทำไมไม่ได้กาก
ไม่มี
หน้าเหมือนอร่อยอ่ะ
อะ
กากมาก
กากมาก
ทำหน้าเหมือนอร่อยทำไมไม่ได้วะ เอาไปทั้งเอาทั้งเอาทั้งอันเลย
ดูหน้าดิ
ขมอ่ะ กากมาก กากมาก
เหลืออีกสามคนป่ะ
เขย่าอ่ะเขย่าอ่ะ
นี่ไม่เอาออก
สามสี่คน
เดี๋ยวค่อยให้
โอนเนื้อออกดีกว่ามา โอนเนื้อออกดีกว่า
ให้พรุ่งนี้
เฮ้ยใครถ่ายงั้น
สี่คนโอนเนื้อออกดีกว่า
พี่ไม่โกงหรอกนะ
ใครถ่าย
มาก็มึงก็ยื่นมือมาแล้วมึงก็ถ่ายมือเดียวสิ
โอ้
น้อย
น้อยออก น้อยออกอ่ากับตันมา
มีวัน
ว่ามาครับ
เปิดเลยเปิดเลย
เลียรองเท้า
กินพริกหนึ่งช้อน โอ้ย
โอ้ยไม่ใช่เลียรองเท้า
สบายมากครับผม สบายมากครับผม ดูพริกที่กูให้เนี่ย
โอ้โห
หนึ่งช้อนเนี่ยหนึ่งช้อนอ่ะ
โอ้โห
โอ้
อยากกินเผ็ดใช่ไหม
ครับผม
มา
ไอ้แม่งโอ้โห
เพชรจะฟันเยอะเลย
โอ้
น้ำไหม
เฮ้ย
น้ำไหมน้ำ
ไปกินน้ำเปล่าไว้
เอาไปทิ้งใครทิ้งไปใครทิ้ง
ขายทิ้งขายทิ้งอ้วกได้เว้ยขายทิ้งได้เว้ยขายทิ้งเถอะขายทิ้งเถอะเชื่อกู
ดู ดู ดูไม่มีไข่ไอ้เหี้ยกินวาซาบิก้อนจะทำเป็นเบอร์
เฮ้ยนี่นะเว้ย
ไม่โอ้ไม่อ้วก
เดี๋ยวสำลักขึ้นจมูกไม่พลิก
ไม่มองนะ
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
เหลืออะไรวะตอนเนี้ยเหลืออะไรวะ
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
ดูมีตัว
กระจอกมากครับ
นาที
ดูผมเป็นตัวอย่างไว้นะครับ
Suwit-Fifa ป้าเข้าเส้น
เอาละครับตอนนี้เหลือสามคนกับอีกสี่สี่ฉลากนะครับก็
โอ้ใครกิน ใครตอนยิงโยกใครชนะโดนบาตาบิ
เออ คือเต็งสุดคือตอนนี้คือเรียนรองเท้า
นี่เราโดน
เรียนรองเท้านะครับ แล้วก็เบาสุดคือกินผักปั้นนะครับ
ไปกินน้ำเลย
แต่กูไม่ชอบกินผักนะครับ
มันมีเผ็ดนะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็คือ
แต่ตอนตอนสุดท้ายตอนตอนเวลามันเสร็จแล้วก็
สำหรับผมยัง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 มีตัวเต็งอยู่อีกเยอะเลยนะ โอเคครับนะสามคนมาโอนให้ออกนะครับกับตากล้องครับ
มันก็หอม หอม
มา
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูเอง
เรียกรองเท้า
เลียรองเท้า เลียรองเท้าเลียรองเท้า
เอาหยิบเร็ว เอาหยิบเร็ว
เลียรองเท้า
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเป็นทหารน่ะต้องจับข้างล่างเว้ย
เรียกรอง
เพราะฉะนั้นกูเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง
เอาหยิบ
เรียกรองเท้า
เฮ้ย นานนะเราเนี่ย
กูว่านี่แหละ กูว่านี่แหละ ไม่ใช่แน่นอน โดนบอลอัดกูว่าโดนบอลอัด กินผักปั้นเบาสุดคือกินผักปั้นนะครับ แต่กูไม่ชอบกินผัก กินผักปั้น ยังเบาอยู่ ยังเบาอยู่ วายโอ้ยสัตว์เยอะ เยอะไป
พอแล้วพอแล้วแค่นี้แล้วพอแล้วสงสารแล้ว
ไอ้เหี้ยกูแดกเผ็ดแดกผักไม่ได้
แม่
เอาจริงๆว่าแดกแดกผักไม่ได้ไม่ได้กระแดกนะกูแดกผักไม่เป็นเนี่ยไม่ชอบแดก
จะไป
เอาน้ำมาด้วยเอาน้ำรู้ใจไงกูเยอะเฟรมมึงลดแค่ครึ่งนึงไม่ได้เหรอวะ
นี่โอ้แค่ผักเองทำอะไรทำอะไรมาก โอ้ยังกินได้เลยแค่นี้เอง
ไม่ได้
ผมว่ากินโชว์
เออ กินได้เลย
โอ้ยเหม็นเขียวอ่ะ
กินโชว์ดิกินโชว์
เต็มปากเต็มปาก
เอ้ยคำมันใหญ่ไปเปล่าหายใจไม่ออก
มันมีอะไรอ่ะ
เหม็นเขียวไอ้เหี้ย
เหม็นเขียวคืออะไรวะ
ทำไมเหมือนมาตรงนี้ทุกลายเลยวะ
อะไรวะแค่ผักเองวาซาบิว่าไปอย่าง
เร็วครับ
กินผักไปยังเบาอยู่ ยังเบาอยู่ ไปยิงฉุบไปยิงฉุบใครจับ
ชนะชนะชนะได้จับเหรอ
เออ ชนะได้จับ
ยิง
อ้าว
ลูกปิงปอง
ลูกปิงปองครับ โอ้โห การที่เราต้องเอาลูกปิงปองนะครับมาอัดเข้าไปที่กลางหลังนะครับ นี่คือการสาธิตนะครับ
เดี๋ยวอ้
การสาธิตครับการสาธิต
อย
การสาธิตครับ
อ้อย
การสาธิตนะฮะ
เอออย่ายุกเด็ก
นะ
เอาทุกคนเลยวะ
เมื่อกี้มองไม่ชัดใช่ไหมฮะเมื่อกี้มองไม่ชัดใช่ไหมฮะอีกทีครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ โอ้ย
อีกทีครับอีกทีครับอีกทีครับมองอะไรนะครับ ยังมองไม่ชัดอีกเหรอครับ
ใช่ครับผม
โอ้ย ดูครับกล้องครับเข้ามาซูมครับ
โอ
นี่ครั้บหนึ่งสองจ้ำครับนะฮะ
โอ้ my god
โอเคครับนะโชกุนจับไว้ครับโชกุนจับไว้ครับ
ใครบ้าง
มาที่เจไดคนแรกครับ
จัดไป เฮ้ย อย่าหันหน้านู่น
เชิญครับ
โอ้ย
โอ้ยยังไม่เท่าไหร่วะ
น้ำตาสูงไปวะน้ำตาสูงไปเว้ย
ยังไม่เท่าไหร่วะ เอาเร็วๆ
มาไม่เป็นอ่ะ
ปลาดิปลาอัดอะ
ป่าให้แหลกหมด
ปลาหัว โอ
โอ้ยในขนาดปลาไม่เป็นไอ้สัตว์มึง
้ย
แลกแล้วเจไดแลกเจได
บอกปลาไม่เป็นไอ้เหี้ย มึงบอกว่ามึงปลาไม่เป็น
เกาหลังให้หน่อยก่อน
เอาละครับ
เฮ้ยกูแล้วไม่เกาหลังก่อนนะสูงไป
โอ้ย
อืม
อืม
มือเรา
กูแค้นมึงมานานแล้วไอ้ห่า
เอาอย่าไปอย่าจัดไปเต็มเต็ม
เดี๋ยวเป่า
โอ้โหยโอ้โหย
เฮ้ยอย่าเสื้อหล่น
แค้นมึงมานานแล้วไอ้สัตว์
โอ้โหย
นักโทษ
โอ้โ
ด่า
ขึ้น
หย
กูบ้างได้ไหม
โอ้โหยเอาละครับ
นักโทษเอาขึ้น
ตอนนี้เหลือ 2 อันสุดท้ายนะครับ ก็คือเลียรองเท้ากับโดนบอลอัดนะครับเฟรมจะได้อะไรนะครับ
นี่คือ
คนเดียวเลยนะครับ ตอนนี้
ผู้โชคดีของเรา
โดน
มา
ครับผม โชคดีเพื่อน
เลียรองเท้าไปเลย
เดี๋ยวรองเท้า
เพื่อนเลียรองเท้า
เลียรองเท้าเลียรองเท้า
เลียรองเท้า
โอ้
เลียรอง
ย
เลียรองเท้า
เอ้ยเอ้ย
โอ้
เอ้ย
เราพูดตอนต้นว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เลี้ยงเท้า
เท้าเท้า
โอ้โห
เท้ามึงเลยเนี่ย
ตรงไหนอะ
เลียเนี่ยมึงเลียขอบเนี่ยมึงเลียขอบเนี่ยเลียขอบไป
โอ้โห
หมดเลยเหรอ
เลียขอบเออเลียขอบไป
อู
รอบข้อบหรือมึงจะเลียตรงนี้หมดเลย
ถ้าทางได้โบท็อกซ์
เอาเร็วๆมา
มาพร้อม
เริ่ม
ทีละนิดนะ
เออ
ไปแล้ววิ่งกลับบ้าน
ต้องจดจำทุกรายละเอียด
เฮ้ย มึงไม่ชัด คุณดูเห็นภาพไม่ชัดใช่ไหมฮะ เห็นภาพไม่ชัดใช่ไหมฮะ
ทุย
เห็นภาพไม่ชัดใช่ไหมฮะ เอาใหม่ช้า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 ๆดิ
ทำไม
ละเมียดหน่อย
ด้วย
ละเมียดหน่อย ละเมียดหน่อย
คุณเฟรมคุณจะทำไง
เฮ้ยอย่า
อื้อหือ
เห็นไม่ชัดฮะ ผมมองไงเห็นไม่ชัดเลยอ่ะ
แป๊บนึงเราไม่ชัดกี่รอบ
เฮ้ย มันยังเลียไม่หมดเลยอ่ะพิม
เออเฟรมยังเรียนไม่หมดเลย
โอ้ย
ยังเลียไม่หมดเลยอ่ะ
อย่าหนี้ดิ
งานนี้ผมว่าตายครับงานนี้ผมว่าตาย
เนี่ยตรงนี้อีกเนี่ยตรงนี้อีกเนี่ย
นักโทษ
ไหนตรงไหน
ผมว่าได้เข้าโรงพยาบาลแน่นอน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
เข้าห้อง ICU นะครับผม
อะไรเนี่ย
เออ
น็อก
โอ้โห
คิดว่าคิดว่าเป็นผงชูรสไง
น็อกแน่นอน โหชู
เนี่ยคิดว่าเป็นผงชูรสไงมึงเลีย
อายิโนโมโตะอายิโนโมโตะ
เออ คิดว่ามึงเป็นผงคะนองไง
โอ้โห
เค็มเค็มฝาดฝาด
ทำเพื่อคนดูเลยเนี่ยทำใจกัน
ทำใจนานยัง
อร่อย อร่อย อูมามิอ่ะ
เอ้ยเร็วยัง
ๆลาเมียด
เร็วจัง
ลาเมียด ลาเมียดเลยอะ
โอ้ย
เฟรมอร่อยไหม
อูมามิมาก
หกคนนะ ตอนนี้เหลืออันสุดท้ายแล้วนะครับ ใครจะโดนบอลอัด
Suwit-Fifa ป้าเข้าเส้น
ตอนนี้เราจะหาผู้ตัดสินนะครับว่าใครจะได้นะครับ ออกก็รอดไปนะครับสองคนสุดท้ายเป่ายิงฉุบใครแพ้โดนบอลอัดมา
แม่เหมือนรู้งาน
ไอ้กัปตันออกกัปตันออก้
โอ ย
กัปตันออกก็รอดไงรอดไง
รอด
มาน้อยออก
นอน
เป็นแผน
เย้
ยัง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 
ยังยัง
ยังออกคนเดียว
ต้องออกออกต้องออกคนเดียว
โอ้โห
ออกคนเดียว
ออกซ้ำไหมมาเอิร์ธ
นี่ไง
น่ะโอ้
คนชีวิตคุณ
ย
เพื่อนผม
เอ้ยเว้ย
ไอ้แม่ย้อยไอ้เหี้ย
แหมใช่เลยพ่อหนุ่ม
ออก น้อยออก
เอาแล้ว เอาแล้ว
สามคนสุดท้ายเฟรมอีกรอบเฟรมอีกรอบ
น้อยออก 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 โอ้ย
ดื้อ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 
ไอ้ควยเอ้ย ยิงชุบยิงชุบเฟรมอีกรอบไหม
ชนะคืออะไร
อีกรอบไหมลูก
อันนั้นคือรอดไง แพ้โดน
เดี๋ยวพี่ขอขอเงิน
เป่ายิ
นะโมตัสสะ
มายิง
ง
ภะคะวะโตอะระหะโตนะโมอะระหะโต
ชุบ เฮ้ยกูบอกว่าชนะโดน
ชนะรอด
ชนะรอด อย่าเปลี่ยนกฎครับผม
ชนะรอด
ตรงไหนอะ
อย่าเล็งหัว
ตรงไหน ตรง
อย่าเล็งหัว
ตรงไหนก็ได้อะ
เออ
ตรงเป้า
อันนี้โดนบอลอัด
หันหลังด้วยก็ได้หลัง
ยังไงแย่งคุณชีวิตฟีฟ่า
เฮ้ยไปเก็บ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ยว้ามึงอยู่ไหนมึงจำไว้นะมึงจำไว้นะมึงจำไว้นะมึงเล่นกูนะ
เฟรมเดี๋ยวเฟรมมาถ่ายแทนให้ด้วย
ยอดแค้นมานานนะฮะคุณฟีฟ่า
เอาเอาโยนแล้วเอาไป
ยัง เดาะเดาะเล่นเฉย
อ่า
ๆอาจจะได้มาบอกว่า
เฮ้ย ไม่กระดิกา
โอ้ยโอ้ยหนักกว่าเมื่อกี้อีกไอ้เหี้ย
ไหนก็
เจ็บแค่ไหนเอาแค่นั้นครับคุณเอิร์ธ
ผมก็ไม่อยากทำอะไรแรงหรอกแต่เมื่อกี้พี่อ่ะให้ผมกินพริกเยอะไง
เจ็บแค่ไหนเอาแค่นั้นครับ
จัดไป
ผมจะ เอาที่ผมแรงที่สุดแล้วกัน
จัด
มึงโดนเองอ่ะ
นะครับ
จัดไปเฮ้ย
โอ้ยแล้วพี่จะสละให้ผมเยอะทำไม
เฮ้ยจัดไป จัดไป เฮ้ย เอ้ย นั่นแหละอื้อหือ
หัวเลย หัวเลย headshot headshot
นะขอดูคุณชีวิตฟีฟ่าเข้าเส้นนะ
ตายแล้ว
ผมแค้นบอกไว้เลย
คุณ
ถึงตานายปิงปองแล้ว
โอ้ยโอ้
โอ้ยเปียกอีก
ยังทำเอง
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
นึกถึงปิงปองไว้ นึกถึงปิงปองไว้
เจ็บเท่าไหนเอาแค่นั้น
บอลแม่งหนักกว่าบาสดิคิดเอาดิ
นึกถึงปิงปองไว้ เออโอ้โหอะไรวะ
ทำไมเอ้ยเบาจังวะ
ก็มันไม่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว ตัวเต็งตัวเต็งมาแล้ว
ดูแล้ว
นี่
ตัวเต็งเลยน่ะ
เปลือกมะนาว เปลือกมะนาว
พี่ยังไม่เคยทำอะไรเจไดเลยนะ
เหรอ
ไม่เคยทำอะไรเจไดเลยนะ
ก็เปลือกมะนาวไง
ไม่ได้
จัดเต็ม
จัดเต็มนะครับจัดหนัก
มะนาวมันน้อยๆไง
กูเชียร์มึง
จัดเต็ม
จัดเต็ม
จัดมา
กูเชียร์มึง
โอ้ย
อาตูนไม่ได้อ่านหลังฮะ
เต็มนะครับเต็มเต็ม
มึงช่วยดูนี่ขี้กูหักในวะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยจำไว้นะพวกมึงนะ
ไอ้เหี้ย
จำไว้นะ
กลางน้
มึงจำไว้นะพวกมึงนะกูตั้งแต่วันนี้ไปไอ้สัตว์มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์แบบว่าสิ้นคิดนะก็คือฉลองวันเกิดน้องฟีฟ่านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะมีคลิปขำๆแบบนี้มาให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะว่าคลิปนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะอาจจะไร้สาระแต่ว่าเราทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Why don't you answer me? I bet you're busy talking to some lucky slut.
ำผมไม่ตันนะ ผมมองนะ
ดูผมเป็นตัวอย่างไว้นะครับ